ฮัลโหลเธอ
ครับอะ
เมื่อคืนอ่ะเห็นเธออยู่ในตี้กับใครไม่รู้อ่ะ เล่นกับใครอยู่ เมื่อวานเขาเข้า
เล่นกับเพื่อน
อ๋อเมื่อวานเขาเข้ามาดูไงตอนดึกๆอ่ะ เพื่อนที่ไหนนี่ คนไหนฟิลเหรอ
ฮะ
ฟิลเหรอ
ใช่
ไอฟิลอะนะ
อ่ะฮะ
อ้าว
ทำไม
ไอ ฟิลคนไหนนี่
ก็น้องเขานั่นแหละที่รู้จักกันในเกมเนี่ย
แล้วเล่นกับมันบ่อยจังเลยช่วงเนี้ย เป็นอะไรกับมันเปล่า
ก็เป็นแค่น้องไงก็เล่นด้วยกันเฉยๆอะไร จะมาโวยวายอะไร
ก็ไม่ได้โวยวายแค่แอบสงสัยไงว่าเข้ามาทีไรเห็นเธอเล่นกับมันทุกคืนเลย มีอะไรกับมันหรือเปล่าคุยอะไรกับมันหรือเปล่า
ไม่มีหรอกก็แค่ดันแต้มเฉยๆนี่แหละ
แต่เล่นกดคู่กันทุกครั้งเลยนะ เขาไปดูมา
แล้วทำไมมันจะเล่นไม่ได้ก็แค่แบบน้องปะเธออย่ามางี่เง่าได้ปะ น่ารำคาญ
มันก็ไม่นิ่ง
น้องก็คือน้องดิ
มันก็ไม่ได้งี่เง่าเว้ยเธอแต่เธอทำแบบนั้นนะเธอห่วงความรู้สึกคนอื่นบ้างดิ
ถ้าเธอไม่ได้ทำตัวงี่เง่าหรือว่าอะไรมันก็ไม่เป็นอะไรหรอก แค่น้องจะอะไรนักหนาน่ารำคาญ พูดอยู่นั่นแหละ
คือ จะทำอย่างนี้เหรอคือจะทำแบบนี้แล้ว ไม่ห่วงความรู้สึกกันอย่างนี้เหรอ
ก็จะทำแบบนี้แหละทำไมอ่ะ เธอรับก็ได้เธอก็รับดิ เขาไม่ได้ขอให้เธอมาคบกับเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่
โอเคเว้ย งั้นขอให้เธอเล่นกับแม่งไปตลอดแล้วกันนะครับ
อืม